เอ้าโอ้โหทุกคนนะโอ้โหผมเงา drop ดูสิ โอเคสวัสดีวัยรุ่นอเมริกากันด้วยนะผมพบผมอีกแล้วนะครับ ROTIGAMER นะผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มกระดูก 50,000 นะผมว่ามันจะดูกันว่าจะได้อะไรนะผมผลปีศาจนะครับ วันนี้นะผมไม่ได้ live stream นะครับก็ขออภัยทุกคนด้วยนะพอดีเป็นหวัดนะผม โอเคนะครับตอนนี้คือ ผมได้ทำการศึกษาแล้วแล้วก็ฟาร์มอย่างนานแน่นนะผมตอนนี้ก็มี กระดูกอยู่ 50,000 นะครับซึ่งจะถึงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมไปดูนะผม ก็นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่แมนชั่นนะครับเดี๋ยวจะ ไปเกาะ กระดูกเลยนะผมไป โอเควัยรุ่นเรามาถึงแล้วนะครับทุกคนเอ้ยเชียใครทักวะ โอเคนะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนนะครับซึ่งเรามาถึงเกาะสุ่มแล้วนะครับผมตอนนี้ ด้วยความที่ผมแน่วแน่มากเราจะวิ่งไปที่สุ่มกันเลยนะผม โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเรามาถึงที่สุ่มแล้วนะทุกคนนะตอนนี้มีผู้ช่วยทำรายการนะผมคือน้องน็อตนั่นเองนะครับแต่น้องน็อตไม่ได้พูดด้วยนะครับก็ปล่อยเขาไป นะครับ โอเคนะผมตอนนี้เรามาดูที่สุ่มดีกว่านะว่าเราได้เท่าไหร่แล้ว โอ้โหเยอะมากนะผู้ชม 58,000 เลยนะครับตอนนี้น่าจะสุ่มเหลือๆเฟือนะผม เรามาดูกันนะว่าเดี๋ยวเราจะ ออกผลปีศาจแร่ๆให้ไหมนะผมถ้าได้ผลแร่ๆเนี่ยผมจะทำการ อยู่เซิร์ฟยาวๆถึง 3-4 ทุ่มนะเพื่อแจกผลให้น้องๆที่ ดูวิดีโอนี้อยู่นะให้รีบเข้ามานะผมนะ โอเคนะผมจะเริ่มสุ่มเลยนะผมนะวันนี้ไป โอเคนะทุกคนผมได้ที่เสกบอลนะไม่รู้เอามาทำไมนะเอาจริง เดี๋ยวไปสุ่มต่อเลยนะผม โอ้โหเหนื่อยจริงนะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะได้วะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้ผลสายฟ้ามาแล้วนะครับก็ ผลที่ผมสุ่มมานี่เยอะโคตรเลยนะท่านผู้ชมดูสินะครับ ตอนนี้คือผมสุ่มมาได้หลายผลเยอะมากนะครับแต่ว่าจะเป็นผลเกลือทั้งนั้นเลยนะครับก็ไม่เอานะผมเดี๋ยวเราจะ ไปโลกอื่นกันนะผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าโลกนี้มันเป็นเพราะว่ามีของสุ่มเยอะหรือเปล่านะพวกไฟเสกบอสอะไรงี้นะผม เดี๋ยวเราจะไปโลก2กันนะเพื่อไปสุ่มผลนะว่า จะได้ผลที่ดีกว่านี้ไหมนะผมเดี๋ยวเราไปเจอโลก2นะ โอเคนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เรามาถึงโลก2กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป Graveyard กันนะผมไปที่สุ่มบอสที่เอ้ยไม่มีสุ่มบอสสิเดี๋ยวเราจะไป Graveyard Island นะเพื่อไปสุ่มของ ผลปีศาจต่อนะว่าจะได้ผลดีหรือไม่นะวันนี้ เกลือจัดเลยโอเคนะผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรดีบ้างนะวันนี้นะผม จากที่เราสุ่มไปโลก3นะผมได้ผล rare สูงสุดแค่ระดับ rare สุดนะผมได้ rare สุดแค่ผลสายฟ้าเองนะท่านผู้ชมอย่างเกลือเลยนะเดี๋ยวเราจะสุ่มโลก2นะผมว่าจะได้ 49,000 ที่เหลือเนี่ยจะได้ผลอะไรดีบ้างนะถ้าได้ผลดีก็จะ เอาไปแจกให้ท่านผู้ชมและ stream ร่างครั้งหน้านะผมไปสุ่มกันเลยดีกว่า โอ้ได้ผลเร็วมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเกลือไหมนะผมว่ามันต้องออกแหละนะผมว่า ผลตอบง่ายกว่าจริงนะผมเราอาจจะมีโอกาสได้ผลแล้วเนี่ยเอาจริง เกลือมากเลยเนี่ยนะครับ อ้าวพระออกท่านผู้ชม พระออกท่านผู้ชม พระออกท่านผู้ชม โอ้โหได้พระ โอ้โหตอนนี้โอ้โหน้ำตาจะไหลนะซูมมาเป็นหมื่นนะครับได้พระแล้วนะทุกคน ผมได้พระดอกอะนะครับดูสินะผมขอแคปไป1ช็อตละกันไป นี่นะครับ รอบนี้ก็ไม่เกลือนะครับได้ผลพระมานะครับแต่ว่ากระดูกเรายังเหลือสินะครับผมเหลือไว้ตั้งอีก 38,000 นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกผลนึงนะผมว่าจะได้ผลอะไรอีกนะผมตอนนี้เราก็พาไปแล้วรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเราซุปอีกนะผม โอเคนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ 37,000 แล้วนะผมเริ่มท้อแล้วนะครับเนี่ย drop ยากมากนะผมพวกผลแร่แบบ มังกรอะไรเงี้ยไม่ออกเลยนะโอ้โหออกยากมากนะเอาจริงใน stream ผมโชคดีเกินอ่ะนะ เฮ้ยโอ้โหทุกคนนะครับตอนนี้สังเกตว่า EXP คูณ 2ผมนี่5ชั่วโมงแล้วนะครับผม เยอะจัดๆเลยอ่ะโอ้โหเยอะเชี่ยๆเลยนะครับก็เป็นเพราะความเกลือนะผมทำอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันนะผม โอ้เหลือ 29,000 นะครับท่านผู้ชม อ้าวเงา นะครับ ออกมาแล้วนะผมผลแรนะผลเงานะผมเราสุ่มได้ตะกี้นี้เลยนะตะกี้ผมไม่เห็นเลยนะผมเห็นสโมกนะ แต่เพิ่งเห็นว่าเงาติดมาด้วยนะทุกคนนะไปได้ตอนไหนวะเนี่ย <laughs> นะผมก็นะครับ30,000เรานะผมออกสักทีนะครับ50,000สินะครับ58,000นะครับดอกผลแรกนะเป็นเงานะผมท่านผู้ชม คือคนอื่นอาจจะไม่เกลือเท่าไหร่นะแต่ผมแบบเกลือมากเลยนะเอาดอกมาให้แค่นี้นะบลัวอะไรวะเนี่ย นะครับ ผลเงาออกก็ยินดีมากนะโอ้โห ปลื้มว่ะ เชียร์แม่ง50,000กูไม่ได้อะไรได้เงาเฉยเลย นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ขายนะไม่ใช่เราเก็บไว้แจกนะอุ้ยมังกรออกโอ้โห คน โอ้โหมังกรออกเงาก็ออกครับโอ้โหสุ่มตะกี้นี่ drop เลยอ่ะดูสิ อะไรเนี่ยโชคดีจัดเลยนะท่านผู้ชมนะผมซึ่งใครยังไม่กดติดตามไว้ตรงนี้ต้องกดแล้วล่ะนะเพราะว่าพี่ตึงจัดเลยนะ <laughs> แล้วผมก็ตอนนี้นะผมได้มังกรออกมานะโอ้โหโชคดีมากๆเลยนะผมเดี๋ยวผลทุกอย่างในนี้จะเอาไปแจกนะผมให้น้องๆนะครับใครที่เข้าเซิร์ฟผมมานะผมจะแจกให้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปนะผมนะ บางทีก็มีคนมาถาม stream นะผมว่าทำไมพี่ไม่ไลฟ์สักทีนะเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับใครที่ไม่รู้นะผมในชุมชนนะครับ ใน community นะผมเขียนไว้ว่าเป็นหวัดนะผมซึ่งผมพูดเสียงดังไม่ได้นะแล้วก็เจ็บคอด้วยนะครับคือทั้งวันเนี่ย แทบไม่ได้พูดเลยนะผมแล้วก็ เจ็บปวดนะปวดเป็นป่วยนะผมก็ แล้วก็เศร้านะตอนนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะผมคิดถึงน้องๆ live stream นะผมเดี๋ยวไว้วันว่างๆเดี๋ยวผมประกาศให้ทีนะว่าเผื่อหายหวัดแล้วนะทุกคน นะตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ 29,000 นะครับผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเราจะสุ่มให้หมดเลยนะผมไป อู้พระดอบท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรวะนี่วันนี้นะครับ4ผลดอบรวดเลย 50,000 เรา นะครับผม ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมจะ ทำอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอา 20,000 ที่เหลือนะครับทุกคนเพื่อไปแจกให้คนโลกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มโลกหนึ่งเซิร์ฟปกตินะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บผลไว้ที่เซิร์ฟนี้นะผมซึ่งใครอยาก เข้ามานะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเราได้ผลอะไรมาบ้างนะผมไปโอเคนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะมีกี่ผลที่ในตัวนะครับที่เราสุ่มได้จาก 30,000 นะผมนะ โอ้โห เยอะมากๆนะท่านผู้ชม นะผม นี่นะครับนี่คือตารางทั้งหมดที่เราได้นะผมในกล่องเก็บกระเป๋าผมนะครับถ้าเอาไปลงดันหมดนี่ 50,000 เลยนะท่านผู้ชม นะผมซึ่งเรามีทั้งหมด ตารางละ10นะครับก็ มี 4-5 ตารางนะครับอันนี้รวมกันก็40ละนะครับผม อันนี้รวมกันประมาณ46 47 48 49 50 51นะครับผมแล้วก็ผลแลตรงหน้าเราอีกนะครับอีก4ผลนะเป็น55ผลนะท่านผู้ชม นะครับก็ที่สุ่มได้ทั้งหมดนะครับจากงบ 30,000 นะครับนี่คือทั้งหมดที่เราได้นะครับผม นะครับ ก็บอกแล้วว่ากระดูกนี่ดีมากๆนะผมสุ่มได้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็ผลมีผลแลด้วยนะครับก็ถ้าผู้ชมสนใจนะผมสามารถไปจ้างร้านดิฟช็อปฟาร์มได้นะครับก็ rate รับฟาร์มอยู่ที่ 1,000 กระดูกต่อ 20 วอลนะผมถูกมากๆนะครับถ้าผู้ชมสนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยที่ใต้ลิงก์ description นะผมนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราจะ เอาผลตรงนี้ไปลงน้ำกันนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเอาไปทิ้งไว้นะครับก็ผลเกลือพวกนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะผมก็จะทิ้งไว้แล้วกัน นะครับนี่เยอะมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกองให้ดูนะครับว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ เผื่อใครที่ อยากรู้นะว่ามีผล dark เลยนะครับแต่เราไม่นับว่า dark นี่เป็นผล rare เท่าไหร่นะเพราะว่า มันก็เกลืออยู่นะครับผลไม่เกินหลักล้านแล้วไม่นับ rare นะผมไป โอเคนะครับโอ้นี่คือขนาดที่เยอะโอ้โหเยอะจัดเลยอะนะผู้ชม นี่นะผมผลกองทั้งหมดนี่คือผลที่จากได้การสุ่ม 30,000 มานะครับก็เยอะไหมท่านผู้ชมคิดว่าเยอะมากไหมนะผมหากคิดว่าเยอะมากก็กดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าเยอะมากครับพี่นะผม นี่ก็คือผลแรกที่เราสุ่มได้นะครับก็จะมีดราก้อนนะผมผลมังกรนะครับแล้วก็ผลพระอีก2ผลแล้วก็เงา1นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ถ้าคิดว่าเกลือไหมนะผมก็เม้นเข้ามาได้นะครับตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาผลที่แรนะครับเก็บใส่กล่องนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดีนะเพราะผมก็อยู่ในเซิร์ฟคนเดียวด้วยนะผมนะครับ วันนี้เราไม่ได้ไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวไว้นั่งหน้านะครับน้องๆอยากได้นะผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ เหลือ3ผลนะครับ ผมก็จะ ยังไงดี นะผมก็จะทิ้งไว้นี่แล้วกันแล้วออกเซิร์ฟ <laughs> ไม่ใช่นะผม เดี๋ยวผมเอาไปแจกให้เด็กไร้บ้านเด็กไร้ผลนะครับ ก็เก็บไว้นี่แหละนะผมซึ่ง ตอนนี้ก็เยอะมากแล้วผลที่เหลือนะประมาณนี้นะผมนี่คือผลสรุปนะครับ นี่นะครับผลที่เหลือก็จะเอาไปทิ้งนะผลนี้เอาไปทิ้งเล่นนะผม นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผม ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปโลกหนึ่งกันนะครับซึ่งผลที่เหลือผมก็จะยกให้น้องหมดเลยนะจะทำอะไรก็ทำนะผมเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะผมไว้เจอโลกหนึ่งเจอกัน